น้ำออกบ่อมันหายใจบ่ได้
เอาเมื่อใส่
เจ้าอยากออกเดี๋ยวทั้งนี้ยังอยากได้อยู่ได้ทั้ง
ได้แล้ว2เมตรผู้โยกโยกขึ้นเด้อ
ได้แค่2 เมตร
โอ้แม่นอหลี
สูงกว่าคนได้อยู่2 เมตร
เด้อ
เบิ่งหมอเบิ่งหมอเนื้อกับแปลงหาหมอได้แม่เอาหมอหมอแล้วไม่เบิ่งเบิ่งเบิ่งเจ้าเนาะที่จะหมอแล้วบ่เบิ่งหมอเว้ย
ปอโทได้บางอย่างนี่บ่
งูสิงงูสิงเขาได้มาสดๆร้อนๆขุดขุด
เฮ็ดได้เอาฮะ โอ้ขุด
เอาบักคุยไปเฮา
เฮ้ยโคนโคน
เอาคุยไปเฮาขุดเอา
บ่พันกึกสิงเสือบ่ก็จะห้องอันนี้
สิงเถื่อสิงเถื่อ
โอ้ประมาณอยู่2เมตร20พี่น้องพานสร้างเพิ่นเอามาแต่หัวไห้ปลายหน้าเนาะมื้อนี้ เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วหนึ่งศพเขาบ่สนเลยน้ำงัวฮะ <laughs> จะสิกินสิงเสือ
ไล่สดจากดงน้อยของผู้ใหญ่สอน